หนึ่งวันผ่านไปครับหลัง roller coaster ที่แอนฟิลด์นะครับวันนี้เรามานั่งดูความจริงกันครับว่าอะไรที่ทำให้รูเบน Amorim ได้รับเครดิตมากๆเลยครับในเกมแดงเดือดนะครับคุณผู้ชมที่นั่งดู 90 นาทีสงสัยเหมือนผมไหมครับว่าทำไมเราใช้แผนบอลยาวเตะเปี้ยง จากผู้รักษาประตูโอเคในวันที่เจอซันเดอร์แลนด์นี่ไม่แปลกครับเรามีกองหน้าสูงระดับเมตร90 กว่าเบนจามินเชสโก แต่ว่าวันเจอลิเวอร์พูลเนี่ยคุณเจอ Van Dijk นะครับซึ่งถ้าหากทีมตรงข้ามกับหงแดงเนี่ยมักจะเตะหนี Van Dij ก็คือไปหาโกนาเต้บ้างสมัยก่อนก็คือเตะ ไปถึงเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบบนี้ในฤดูกาลก่อนนะครับแต่ว่าแผนการของแมนยูเหลือเชื่อไหมครับคือเตะใส่ Van Dij นะครับมันเป็นเพราะว่าอะไรทำให้เรา ทำแผนนี้สำเร็จนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับทีเนี้ยการที่เบนไม่ได้ลงตัวจริงเป็นคุนย่าล่าสุดทางฝั่งของเดอะไวท์ยอร์ก็ออกมาเตือนรูเบน Amorim ว่าต้องจัดการอารมณ์ของศูนย์หน้าให้ดีเพราะว่าเขาจะสูญเสียความมั่นใจมากๆในการที่ไม่ได้ลงสนามโดยเฉพาะเกมใหญ่ แล้วก็อย่าลืมว่าเชสโก้เพิ่งจะยิง 2 เกมติดมาในขณะที่เดียโก้ดาโลนะครับออกมาแสดงความมั่นใจก็จริงๆไม่น่ามั่นใจอะไรเนาะเพราะฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับเขาบอกเขาได้กลิ่นนะตั้งแต่การซ้อมมื้อสุดท้ายการซ้อมเล่นเป็นมื้อนะครับว่าทำไมแมนยูถึงมีโอกาสชนะรู้แต่ในสนามซ้อมแล้วเป็นเพราะอะไรแล้วก็ล่าสุดซุปเปอร์คอมออกมาฟันธงใหม่หลังจากลิเวอร์พูลแพ้ในลีก3เกมติดไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งแน่ๆแต่แมนยูกลับขึ้นมาเป็นเต็งอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานผมทำโปรโมชั่นโปรปราบหงไปคนก็เข้ามาซื้อเต็มเลยครับกับเสื้อตำนานตัวนี้ที่เฟอร์กี้สั่งเปลี่ยนกลางคันในปี 1995-96 ที่เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับวันนี้ผมจะเปิด pre-order อย่างเป็นทางการครับหลายคนชอบมากแต่อย่าลืมว่ามันเป็นตัวที่ไซส์ยุโรปคือสมัยก่อนนักฟุตบอลมันใส่เสื้อตัวใหญ่มากมันจะไม่มีแบบรัดรูปเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าสั่ง pre-order วันนี้ต้องลด1ไซส์ถ้าเมื่อวานใครรู้สึกว่าสั่ง M ไปหรือว่าเอ้ยไม่มั่นใจ M มันใหญ่มันเป็นไซส์ยุโรปเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการรัดรูปเลยแต่ก็ดีครับสำหรับคนที่แบบอาจจะแบบ ฉันไม่ได้อยากจะรัดให้มันเห็นกล้ามอะไรนะครับก็มาเอาไปได้เลยครับแต่ว่าควรจะลด1ไซส์ครับวันนี้ผมจะเปิด pre-order ไซส์ S ด้วยนะครับใหญ่สุดคือ 2XL จะปิดรับพรุ่งนี้1ทุ่มตรงให้ราคาเดียวกับโปรโมชั่นเมื่อวานนี้ก็คือปกติเสื้อเรโทรทุกตัวรวมภาษีนำเข้า รวมค่าขนส่งผมปล่อย3999หมด แต่ว่าไอ้ตัวสีขาวเนี่ยมันนั่นบอลแพ้เลยลดให้200เหลือ3799แต่พอบอลชนะมันต้องมากกว่าเดิมสิครับเรา happy ลดให้อีก600รวมเป็น800บาทปล่อย3199แล้วก็ยังโอเคครับผ่านไป1วันก็ยังให้ส่งฟรี สั่งเข้ามาได้จนกว่าพรุ่งนี้ 19 นาฬิกา ไซส์ S M L XL 2XL ย้ำว่าเป็นไซส์ยุโรปนะครับ นักเตะของเราครับเดินทางกลับจากเมอร์ซี่ไซด์นะครับมาสู่เมืองแมนเชสเตอร์ครับจริงๆก็ไม่ไกลนะครับแต่ว่าพอกลับเข้าสู่สโมสรรู้สึกมีออร่าขึ้นมาทันทีครับบอลชนะนะครับโอ้โหแต่งตัวกันมาอย่างหล่อเลยนะครับเมื่อวานผมเล่าไปเล่ามาลืมพูดถึงชื่อที่เกริ่นไปว่าอโมริมชื่นชม3คนนี้มากๆที่เป็น key man สำคัญในการชนะลิเวอร์พูลนะครับคนแรกคือแม็กไกว คนที่2คือลัมเมนส์และคนที่3คืออามัดเยโลนะครับเขาก็ชมแม็กไกวทำประตูแข็งแกร่งตัดลูกกลางอากาศลัมเมนทำให้เรานิ่งส่วนอามัดเยโลก็สร้างสรรค์โอกาสได้ดีทางขวานี่คือ3ชื่อที่เมื่อวานผมลืมพูดไปนะครับทีนี้พอมาถึงแผนการเรามองด้วยตา ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะพอมองออกแต่ก็มีบางท่านที่อาจจะงงว่าเอ๊ะแมนยูบ้าหรือเปล่าเล่นบอลยาวทำไมทั้งที่ ตัวเนี่ยผู้เล่นตัวเล็กกว่าเยอะเลยแล้วก็เตะจังเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมลองดูนะครับผมไปดูส่วนสูงมา เฟอร์จิลฟานไดนี่คือเมตร95เมตร93เมตร95พวกนี้มันต่างกันนิดหน่อย นะครับอยู่ที่ว่าเขาแจ้งเป็น คือยุโรปเนี่ยเขาจะพูดเป็นฟุต6ฟุต1นิ้วแบบนี้นะครับแต่ว่านักเตะของเรานะครับคุณย่าเมตร83เอ็มบูโมเมตร73เมสันเมาส์181โอ้โหคือเรียกได้ว่า ราวนมฟานไดอะ แล้วงงไหมว่าก็เตะจังเลยนะแล้วรอบเนี้ย เหมือนที่ผมเกริ่นนะปกติคนเจอลิเวอร์พูลนะครับโกหรือว่ามิดฟิลด์เนี่ยจะเปิดหนีเฟอร์จิล เพราะฟานไดโหม่งเก่งมากข้อมโหม่งแต่ละทีเนี่ยไม่มีทางสู้เขาได้เลยครับใครก็ตามที่จะโหม่ง เอาชนะเฟอร์จิลได้เนี่ย มันต้องเป็นเทพที่แบบสูงเกินเมตร90อ่ะแล้วก็กระโดดสูงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเตี้ยกว่าแต่แมนยูวันนั้นเราเห็นได้ชัดมองกับตาก็เห็นเขาเตะใส่ เฟอร์จิลตลอดเลยนะครับ เอียงขวาตลอดมันเป็นเพราะอะไรครับมันเป็นแผนนะครับหลายคนบอกเฮ้ยไม่ได้เอาเชสโก้ลงเล่นยาวทำไมสู้โหม่งสู้ไม่ได้เลยแล้วคนที่แย่งโหม่งกับฟานไดบ่อยที่สุดคือใครครับของเราเอมูโม่นะครับก็สู้ไม่ได้ครับเอ็นแล้วก็โดนค่อมตลอดเลยนะครับแต่ความเป็นจริงมันคือแผนการครับมันคือแผน second ball ครับก็คือการเก็บบอลจังหวะ2นั่นเองครับเราไม่ได้หวังกับการแย่งโหม่งครับค่อมมาเหอะแต่พอจังหวะรอบอลถึงฟานไดปุ๊บโหม่งปุ๊บกรูเข้าไปหาครับ รุมในแดนมิดฟิลด์ตัวผู้เล่นในแดนกลางมากกว่าเพราะวิงแบ็กหุบเข้ามาช่วย แมนยูก็มีจำนวนตัวผู้เล่นมากกว่าลิเวอร์พูลแล้วก็เก็บได้ตรงนั้นครับทางขวานี่คือเก็บบอลได้มหาศาลเลยไม่ว่าจะเป็นคาเซเมโร่บรูโน่ เดลิกอามัดก็ตรงนี้แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสจ่ายให้เอมูโมหลุดจ่ายให้อามัดหลุดทำได้แบบนั้นแทบจะตลอดทั้ง45นาทีแมนยูไนเต็ดไม่เล่นบอลเลียดเลยซึ่งแผนการแบบนี้นะครับ จริงๆลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่เก็บบอล2หรือว่า second ball ที่เก่งมากในยุค3มิดฟิลด์ก็คือฟาบินโญเฮนเดอร์สันและไวนาดุมผมเคยไปดูแดงเดือดอยู่เกมหนึ่งที่มูรินโญ่โดนไล่ออกหลังจากนั้นนะครับ 2018 นะครับที่แมนยูแพ้ 3-1 คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ากองกลางลิเวอร์พูลเก็บบอลโคตรเหนียว คือบอลมันเด้งมาเด้งมานะครับมันเหมือนกับมีอะไรดึงดูดครับเดี๋ยวจะต้องวนกลับมาเป็นบอลของเฮนเดอร์สันเดี๋ยวจะต้องวนกลับมาเป็นบอลของไวนาดุม หงแดงเป็นทีม second ball สุดยอดที่สุดในโลกทีมหนึ่งแต่พอมาปีนี้ครับอาร์เนอร์สล็อตก็คือเปลี่ยนแผนการนะครับไม่ได้ใช้แม็กอลิสเตอร์สวอสไลแบบยืน3ตัวแบบนั้นแล้วที่มีเคอร์ติสโจหรือว่ากาเฟนเบิร์กด้วยนะครับ โอเคแม้ว่าวันที่เจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ฟอร์เรนเวสลงสนามนะครับแต่ว่าการเก็บบอล2สู้แมนยูไนเต็ดไม่ได้ครั้งหนึ่งเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเคยจัดการกับกองหน้าคนหนึ่งยากที่สุด ที่เขาเคยเลยคือใครรู้ไหมครับดันแคนเฟอร์กูสันครับถ้าใครดูบอลทันแบบ30ปี นักเตะเอเวอร์ตันคนนี้ สูงเมตร90กว่าแต่แมนยูไม่เคยโหม่งชนะเขาเลยครับเฟอร์กี้แม้กระทั่งมีริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็โหม่งสู้ไม่ได้ครับเซอร์เล็กหลังๆแก้แผนแบบนี้ครับเวลาเจอบิ๊กดังนะครับ ไม่ต้องไปโหม่งกับมัน ปล่อยให้มันโหม่งเลยมันตลกมากถึงขนาดว่านักเตะเอเวอร์ตันบางทีงงครับโยนไปเนี่ย นักเตะแมนยูกำลังจะเข้าบอลนะครับแล้วแกล้งถอยครับปล่อยโหม่งไปเลย ดันแคนเฟอร์กูสันก็โหม่งเด้งไปเด้งมาครับแมไอริโอก็คอยพอโหม่งเสร็จก็ซ้อนเก็บบอล นั่นคือการเก็บบอลจังหวะ2ครับโหม่งเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับฉันจะเอาฉกบอลจากแกหลังจากนั้น นั่นคือแผนการที่ทางฝั่งของอามูริมใช้กับลิเวอร์พูลลัมเมนเตะในเกมแดงเดือดไปทั้งหมด46 ครั้งไม่มีเซตหน้ากรอบแม้แต่1ครั้งเลยครับแต่ว่าการเตะสำเร็จจริงๆก็ถือว่าน้อยนะครับเพราะเตะแล้วเก็บบอลไม่ได้ถึง37ลูกก็อาจจะแบบเบี้ยวไปเบี้ยวมาลิเวอร์พูลเก็บมันน่าจะเป็นสถิติแบบนั้นนะครับเพราะว่าโดนกดดันแต่ว่าลัมเมนได้รับคำชมก็คือเตะบอลได้2เท้า แล้วก็ขว้างบอลได้2มือต่างหากนะคือขว้างบอลซ้ายขว้างบอลขวาก็ได้ แต่แอบมีหลุดลูกหนึ่งจะได้ไหมที่กำลังจะขว้างปุ๊บแล้วเหมือนเปลี่ยนใจบอลตกแล้วคว้าโอ้โหลูกนั้นนี่น่าเสียเลยนะครับเพราะลิเวอร์พูลก็ประท้วงเฮ้ยมัน second มันบอลตก2รอบนี่แต่สุดท้ายก็ไม่ได้โดนเป่าฟาวล์ไมเคิลโอลิเวอร์ค่อนข้างปล่อยเกมก็จะเห็นได้ว่ามันมีครั้งหนึ่งที่บอลลงมา2ลูกเขาก็ปล่อยครับลิเวอร์พูลกำลังบุกอยู่มันคือ ธรรมชาติของแมตช์นะครับซึ่งเซนเนอร์ลัมเมนเนี่ยโดนสั่งให้เตะยาวเนี่ยมากกว่าเกมเจอซันเดอร์แลนด์เสียอีกเกมเจอซันเดอร์แลนด์ในแมนยูเตะไป44ครั้งนะครับกับลิเวอร์พูลที่เตะไป46ครั้งเลยก็แน่นอนแหละครับเพราะเจอทีมเล็กมันก็ควรจะเซตบ้างนะครับทำให้2แมตช์นี้นะครับแมนยูไนเต็ดใช้ long ball มากที่สุดในลีกครับ466ครั้ง และเดี๋ยวลองดูชื่อ ทีมที่รองลงมานะครับอันดับ2คือวูฟครับ464อันดับ3คือเอเวอร์ตัน449แล้วก็บอร์นมัธเบอร์ลี่พาเลซซันเดอร์แลนด์โอ้โหก็ชัดเจนมากเลยนะครับว่าแผนการเป็นอย่างนี้เหมือนอโมริมเพิ่งจะคิดแผนตรงนี้ออกก็ต้องชื่นชมนะครับในวันที่เขาไม่ยอมเปลี่ยน formation ไอ้3-4-2-1 แต่วันนี้แผนของเขาเขาก็ยืดหยุ่นเทนฮากนี่คือชอบเซตก็เซตอย่างเดียวนะครับแล้วก็ผมว่าการที่ไม่มีโอนาน่าด้วยก็ทำให้ ฉันไม่เห็นมีความจำเป็นที่จะต้องเซตหน้าโกก็ให้โกที่มีเตะ ยาวไปเลยนะครับแล้วก็จาก ทิศทาง direction การเตะวันตอนที่ไม่มีเชสโก้กับตอนที่มีก็ต่างกัน พอเบนลงมาก็เตะซ้ายมากขึ้นเพราะให้ไอเบนวิ่งไปเก็บมงเช็ดมงเช็ดกลับมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือแผนการที่เราทำและประสบความสำเร็จถึงขนาดชนะเลยนะครับ ทีนี้พอบอลจบแล้ว The White York Legend ของเรา 3 แชมป์ก็ออกมาเตือนเตือนในมุมดีนะครับ คือเขาก็หวังดีเพราะเขาเป็นกองหน้ามาก่อน เขาบอกว่าเข้าใจได้กับแผนอโมริมในการที่เลือก
Coming off of a
คุนย่าลงก่อนเชสโก้ซึ่งเชสโก้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้า
victory against Bermuda.
แต่หลังจากนี้ต้องไปดูแล
To Curacao,
หัวจิตหัวใจ
win that
striker ดีๆ เพราะพวกนี้มันจะเสียศูนย์มันจะเสียความมั่นใจ
show.
คุณเป็น
But we know
หน้าเป้า คุณมีหน้าที่ยิงประตู
from the very beginning that this
โดน drop และเอาตำแหน่งอื่นลงก็ว่าเจ็บแล้ว แต่ว่าพอเวลามันเป็นแมตช์ใหญ่
straightforward.
เด็กมันจะสูญเสียความเชื่อมั่น
What we have
ก็ต้องไปดูแลดีๆ
to
ควรจะใช้คำว่า rest ภาษาอังกฤษ
chance
rest คือพัก ไม่ใช่ drop
back into the mix of things and
นะครับต่างกันนะครับ คือถ้า drop นี่คือคุณผลงานไม่ดีแล้วเขา ให้คุณอยู่มานั่ง แต่นี่คือพักนะฮะเดวายอเขาแนะนำแบบนั้นนะครับ ซึ่งต่อไปเนี้ยก็คงจะให้ลงสนาม เพราะอย่าลืมว่า เด็กมันเพิ่งยิงมา 2 เกมติดนะครับ ก็แนะนำแบบนี้นะครับ ในขณะที่เดียโก้ดาโลโอ้โหอันนี้มาแบบ ภาษาใต้ใช่ไหมเขาบอกเอิดเอิดคือแบบผมใหญ่โตเลยนะครับ บอกผมเนี่ยมั่นใจมากตั้งแต่การซ้อมมื้อสุดท้ายแล้ว ที่คาร์ริงตันว่าผมว่ามันต้องชนะแน่ๆเลยนะครับ คนก็บอกว่าดาโลนะครับ ไม่พูดดีกว่า ไปโชว์ที่เท้า <laughs> อย่าโชว์ที่ปากนะครับโอ้โหเองได้5อยู่คนเดียวนะครับแต่ก็ฟังเขาเขาบอกว่าเกมเนี้ยตอนที่ซ้อมคาร์ริงตัน เวลาซ้อมเขาเรียกมันมื้อเช้ามื้อบ่าย มื้อเย็นใช่ไหมมื้อสุดท้ายก่อนไปแอนฟิลด์เนี่ยเขาบอกมันมีแววมากว่าเรามั่นใจมาก ทุกคนวิ่งช่วยกันแม้กระทั่งสนามซ้อม ซึ่งปกติเนี่ยมันไม่จะแบบสุดขนาดนี้แม้กระทั่งคนที่ลงเป็นตัวจริงกับตัวสำรองในสนามซ้อมมันแยกเห็นกันนะครับ พวกนี้จริงๆ11รายชื่อก็พอจะรู้ก่อนนะครับ แต่ว่าก็โอ้โหทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ผมเลยคิดในใจว่าเรามีโอกาสมีผลการแข่งขันที่ดีแน่ๆที่แอนฟิลด์แม้ว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ยากหลังจากเบรกทีมชาติก็ตามทีนะครับ แล้วก็เขาอยู่มานานครับ เขาอยู่มา 8 ปีกว่าที่แมนยูจะ ไม่เคยชนะที่แอนฟิลด์เลย แมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาเช่นเดียวกันนักข่าวถามนะครับ แล้วก็เขาพยายามปิด noise ครับเขารู้ว่าเขาโดนวิจารณ์เยอะรวมถึงทีมโดนวิจารณ์เยอะนะครับเขาพยายาม อยู่ใน ทีมที่แบบใหญ่ขนาดนี้ก็รู้ว่าทุกคนมี opinion นะครับ มีความเห็นนะครับ แล้วเขาก็พูดคำๆบอกว่าเออผมก็อยากจะให้ไอ้เจ้าแฟงอีลิทเอ้ยแฟงไอลิทใช่ไหม ชื่ออะไร ไอ้คนที่หัวฟูๆครับ บอกว่า 5 นัดติดแล้วจะได้ ตัดผมดาโลบอกเออผมอยากจะช่วยเขาตัดผมสักทีนะครับ ทีมใหญ่ขนาดนี้มันก็ควรชนะ 3-4 เกมติด 5 เกมติดมันจะได้ตัดผมสักทีผมเป็นทาซานแล้วนะครับดาโลก็แซวขำๆนะครับทีนี้หลังจากที่จบเกมเนี่ยลิเวอร์พูลแพ้ 3 เกมติดมันส่งผลกระทบอยู่แล้วนะครับของเขานะครับมันหายไป 9 แต้มนะครับซุปเปอร์คอมครับออปต้าก็คำนวณมาใหม่ พวกนี้มันก็จะเหมือนกับ ใช้ AI ใช้ เหมือนตลาดหุ้นนะครับไวมากนะครับอันดับ 1 เขาให้อาร์เซนอลเป็นเต็งแชมป์2เป็นลิเวอร์พูล3เป็นซิตี้4เชลซี แล้ว5แมนยูไนเต็ดแมนยูขึ้นมาเป็นอันดับที่ 5 แล้วนะครับล่าสุดนะครับโอ้โหเร็วมากเลยนะครับแต่ถ้าเรามองจาก ตัวเลขอ่ะไม่ใช่หมายถึงซูเปอร์คอมนะเรามองจากตารางคะแนนด้วยตาเปล่า มันก็ไม่แปลกใจเพราะอะไร เผลอๆไปเผลอๆว่าเนี่ยแมนยูตามหลังลิเวอร์พูล2คะแนนเองนะ ถูกป่ะเพราะฉะนั้นการที่จบอันดับที่ 5 โดยซูเปอร์คอมคอมพิวเตอร์มันไม่ได้มองแบบ feeling ไงมันมองแบบ1บวก1เป็น2อ่ะก็จบที่ 5 ก็ make sense นะครับอันดับ 6 เป็นนิวแต่ว่าเขามองทีมตกชั้นที่น่าสนใจเพราะอะไรรู้ไหมครับ20เขามองเบอร์ลี่นะครับทั้งที่ปัจจุบันเบอร์ลี่พ้นโซนตกชั้นแล้วอยู่อันดับ 17 แต่เขามองว่าทีมที่ตกชั้นมีเวสต์แฮม วูฟและเบอร์ลี่นะครับโหอันนี้ถือว่าถ้าเวสต์แฮมตกชั้นจริงในเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะคุณผู้ชมมองอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับนี่คือแผนการของอโมริมที่ได้รับคำชมมากๆว่าไม่มีกองหน้าตัวสูงแต่ยังเตะไปใส่คนที่สูงเมตร90กว่าอย่าง Van Dijk มันคือแผนที่เก็บบอล2นะครับแล้วก็เซนเตอร์ลอมเมนอ่ะไหนๆก็พูดแล้วคุณผู้ชมลองไปดูได้เลยครับที่ช่องวงในนะครับผมมีทำเอาไว้เมื่อเช้านี้เลยว่า เขามาจากศูนย์หน้านะครับตอนแรกเนี่ยเล่นกองหน้านะครับแล้วทำได้ดีซะด้วยนะครับพ่อเนี่ยคุณพ่อเขาอยากให้เขาเล่น outfield ช่วงหนึ่งคืออยากเป็นโกพ่อส่งไปเข้าแคมป์เพื่อให้ลองไปฝึกหนักๆจะได้เลิกคิดสุดท้ายมันชอบหนักกว่าเก่าอีกครับลองไปดูได้ที่ช่องวงในครับสำหรับ Are you Schmeichel Are you Schmeichel in disguise นะครับสุดยอดจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับช่วงสุดท้ายครับผมขอพูดประกาศ เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับทริปสานฝันนะครับจริงๆประกาศปิดต้องปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าเมื่อวานผมมัวแต่พูดแดงเดือดมีความสุขมากผมก็ลืมนะครับต้องทำวีซ่าแล้วตอนนี้เหลือ4ที่สุดท้ายหลังจากที่ประกาศ6มา2แล้วก็จะจองกัน2ครอบครัวนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครมัดจำนะครับยังคงให้ มัดจำ 55,000 ได้อยู่นะครับแล้วก็อีก ก้อนที่เหลือเนี่ยก็คือไปจ่ายเดือนพฤศจิกายนก่อนบินได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังตัดสินใจอยู่วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมให้จนถึงพรุ่งนี้ก่อน on air คลิปใหม่ละกันนะครับว่าต้องไปแล้วถ้าไม่ไปก็จะปิดแค่นี้แหละนะครับเพราะวีซ่าส่วนใหญ่ออกมาหมดแล้วนะครับถ้าโค้งสุดท้ายใครอยากไปมาได้เลยส่วนใครที่มีวีซ่าอยู่แล้วบอกโอ้ยผมมีวีซ่าอังกฤษก็ตัดไปเลยครับ 6,000 บาทไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับก็ตามที่เกิดขึ้นจริงนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ4คนเพราะว่าห้องโรงแรมเรามี2ห้องก็อาจจะ มาแบบแฟนกันหรือว่าพ่อแม่ลูก จบเลยนะครับขอเป็น 2-2 หรือครอบครัวเดียว4คนนะครับตัดสินใจด่วนๆนะครับพรุ่งนี้ปิดรับและตอน 1 ทุ่มตรงเพราะว่าไม่นั้นขอวีซ่าไม่ทันแล้วนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายอันเนี้ยเรื่องอังกฤษทักเข้ามาผมตอบเองนะครับส่วน pre-order เสื้อเมื่อวานนี้โปรปราบหง ทักน้องโบ นะครับวันนี้เราแพ็คส่ง กันหมดแล้วผม เหลือไว้ตัวหนึ่งให้กับตัวเองว่าตัวนี้ผมเชียร์บอลและยุคแรกๆผมชอบมากตลก ให้เปลี่ยนกลางคันลงมาครึ่งหลังเอาเสื้อแมนยูทีมอะไรวะเนี่ยเอาเปลี่ยนจากสีเทาแล้วเหรอนะครับใครที่ชอบนะครับก็แนะนำลด1ไซส์เพราะว่าไซส์มันใหญ่บอลสมัยก่อนเสื้อมันจะโค้งๆนะครับ pre-order ไซส์ S M L XL และ 2XL ให้โปรเท่าเดิม 3199 และยังให้ส่งฟรีเหมือนเดิมนะครับก็ทักน้องโบเข้ามาส่วนทิปสานฝันทักผมป๊อป วีระพลได้เลยนะตอบประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่แมนยูปรับลิเวอร์พูลได้แล้วมันเป็นการทำงานหนักที่เห็นผลก็ชื่นชมทำดีก็ชม แต่อย่า ดีแตกนัดเจอไบรตันแล้วกันนะครับเสียวจริงๆนะครับแล้วก็ฝากไปดูต่อที่ช่องวงในแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยเด็กเซนเนอร์ลาเมนเนี่ยนะโค้ชบอกว่าต้องบอกเฮ้ยพูดเยอะๆหน่อยอย่าขี้อายมากเล่นฟุตบอลมันต้องตะโกน5 ทุ่มตอนโควิดไปยืนเล่นเวทโค้ชบอกจะเที่ยงคืนอยู่แล้วไม่ไปนอน ไปดูได้ต่อที่ช่องวงในครับ